สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต๊อปนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆไม่ได้เจอกันนานเลยครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Mini World Royale ครับ วันนี้ก็ย้ายมาเล่นเกมนี้ครับรอ Rust Mobile เปิดครับ ก็มีพวกโหมดโดดร่มโหมดอะไรให้เล่นนะครับเกมเพิ่งเปิดนะครับโอ้ยิงกันมันครับเกมนี้ ยังไงก็ถ้าน้องๆเล่นเกมนี้กันอยู่ก็ทักมาชวนพี่เล่นได้นะครับ ตอนนี้ก็มาหัดเล่นเกมนี้ได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วครับโหสนุกครับ วันนี้เดี๋ยวมาลองรีวิวโหมดโดดร่มให้ดูครับ ไปครับดูในเกมครับว่าเป็นไงครับ ตอนนี้ก็รอเวลาครับเดี๋ยวรอหาที่โดดครับ เดี๋ยวดูที่ไหนคนลงน้อยๆครับค่อยโดดตรงนั้นครับ เดี๋ยวรอให้เขาโดดกันไปก่อนครับ เดี๋ยวเรารอโดดตามหลังครับ ลงไปยิงหลังเขาได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวตาม2ตัวนี้ครับ นี่ครับเขาลงมาแล้วครับ ดูเหมือนนี่ทีท่านี่จะไปที่เดียวกันด้วยครับ นี่ครับมี2ตัวครับ โอ้ตรงนี้นี่มีไฟแน่นอนครับน่าจะลงที่เดียวครับ ไปครับมีบวกครับงี้ เดี๋ยวรอยิงข้างหลังครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับลงหลังนี่ได้เปรียบกว่าครับ นี่ครับพวกของที่ให้เก็บที่อะไรนี่เหมือนเกม PUBG นะครับ ลงมาฟาร์มของครับแล้วก็อยู่คนสุดท้ายก็ชนะครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้รอฟาร์มของครับ เดี๋ยวค่อยเก็บดาวแล้วก็เรียก airdrop ครับ เพราะว่าปืนที่ใส่มากับ airdrop นี่มันจะดีกว่าครับเป็นปืนที่เราแต่งมาครับ นี่ครับดาวเป็นแบบนี้ครับ เอาไปแลกของได้ครับแล้วก็เรียก airdrop ได้ครับถ้าเล่นเป็นโหมดทีมก็ชุบชีวิตเพื่อนได้ด้วยครับ เดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บนึงครับ เกมนี้เราก็จะใช้ปืนกลเบากับปืน snipe ครับ2กระบอกครับ นี่ครับตัวนี้ครับเอาไว้แลกของแล้วก็เรียก airdrop ครับ
Whoa.
ก็อย่างแรกที่ต้องทำครับเวลาโดดร่มเล่นคนเดียวครับต้องซื้อตายเกิดครับเวลาเราโดนยิงตอนแรกเนี่ยเราจะตายเกิดได้ทีนึงครับ
Di.
มันจะเป็นเหรียญคืนชีพครับใช้1ดาวครับ เนี่ยครับเวลาเราเรียก airdrop มาก็สามารถใช้ปืนที่เราแต่งมาได้ครับ
O O D D D.
นี่ข้างหน้าครับมีคนมาตัวครับ อุ้ยติดเกาะครับ เดี๋ยวยิงอีกนัดครับ โอเคเรียบร้อยครับ
เด็กกระสุน
เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเรื่อยครับเดี๋ยวรอวงบีบครับ ตอนนี้ของในตัวก็ครบแล้วครับ ใส่เกาะระดับ3แล้วครับ เดี๋ยวไปหาของกันต่อครับรอเข้าเมืองครับ ในเมืองนี่คนน่าจะเยอะครับ
ปลอดภัยใหม่กำลังเกิดขึ้น
ห้อยโดดไม่ข้ามครับตัวเตี้ยครับ เนี่ยตรงนี้มีเสียงดาวครับ เดี๋ยวต้องลองเช็คคนดีๆนะครับ ข้างหน้าครับมีเสียงปืนครับเดี๋ยววิ่งไปดูครับ เจอแล้วครับเดี๋ยวไปรูดหลังครับ โอเคเรียบร้อยครับ นะข้างหน้ามีตัวครับ เจ็บแล้วครับเดี๋ยวชาร์จเลยครับ โอ้ยไม่ตายครับเจ็บหนักครับ เดี๋ยวซ้ำอีกทีครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้ยข้างหน้าก็มีเสียงคนยิงครับ ไปเราวิ่งไปดูนะครับ เฮ้ยโดนดักครับข้างบนครับ โอ้เรียบร้อยครับ โอ้โหมุมเราเสียเปรียบนะครับ ดียังยิงได้ครับ เนี่ยเวลาวิ่งไปชาร์จนี่ต้องระวังนะครับ โดนดักนี่โดนยิงตายง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านครับปั๊มเลือดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเช็คของครับมีของอะไรบ้างครับ อ๋อปืนพวกนี้ไม่เอาครับ เราใช้ปืนแต่งเราดีกว่าครับ
ระวังมังกรดำโบราณ
ตอนนี้ของแล้วก็ครบครับเดี๋ยวเราวิ่งหาคนครับ ผู้เล่นเหลืออีก37คนครับ เฮ้ยเสียงเท้ามาครับ โอเคเรียบร้อยครับ
เปลี่ยนกระสุน
มีดเหลาหน่อยครับ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
<laughs> นี่ครับข้างหน้ามีไม้ตัวครับ โอ้โหนี่ครับข้างล่างมีนัวยิงกันต่อครับไปวิ่งไปดูครับ นะครับเจอแล้วครับ โอ้โหติดต้นไม้พอดีครับ เดี๋ยวเราวิ่งช้าเลยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวหาตัวอื่นต่อครับ
เปลี่ยนกระสุน
อ๋อแถวนี้มีนัวครับ ตอนนี้ก็วงก็บีบมาคนเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วครับ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
ระวังมังกรดำโบราณที่อยู่เหนือ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
ระวังโซนปลอดภัยใหม่กำลังเกิดขึ้น โซนมืดเริ่มบีบตัวแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปเช็คในเมืองกันอีกทีครับ ก็เนี่ยครับแถวตัวแรกของนี่มีคนเรียก airdrop แล้วครับ
เครื่องบิน
เดี๋ยวเราแลกหมวกกับเกราะมาใหม่ครับ
บนท้องฟ้า
ของเก่าโดนยิงนี่จะพังแล้วครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ของมานะครับตอนนี้กระเป๋าเต็มครับ
ระวังมังกรดำโบราณ
เฮ้ยปืนลั่นครับนิ้วไปโดนครับ
กำลังปลิดกระสุน
เหลืออีก24คนครับ ไปครับออกล่าคนกันต่อครับ ค่อยๆขยับวงเข้าไปครับ เสียงยิงมาจากข้างนอกครับ เดี๋ยวรอครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ
ปลิดกระสุน
เครื่องบินกำลังจะมาระวังบนท้องฟ้า
เฮ้ยข้างล่างมาอีกตัวครับ
มาช่วยฉันเร็ว
นั่นครับข้างล่างครับ เรียบร้อยครับ นี่ในห้องก็เหลืออีก15คนครับ15คนสุดท้ายแล้วครับ
ปลิดกระสุน
ระวังมังกรดำโบราณที่อยู่
เดี๋ยวเรารอวงบีบแป๊บนึงครับ เดี๋ยวต้องดูวงครับว่าจะบีบไปฝั่งไหนครับ
ระวังโซนปลอดภัยใหม่กำลังเกิดขึ้น
ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับวงใกล้บีบเต็มแล้วครับ
เครื่องบินกำลังจะมาระวังบนท้องฟ้า
เช็คแถวนี้แล้วไม่มีคนครับ ก็ยังไงน้องๆที่เล่นเกมนี้ก็แอดมาเล่นกับพี่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เล่นโดดร่มเป็นหลักครับ ข้างล่างครับมีเสียงเท้าครับ
กำลังเปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน
เหลืออีก6คนสุดท้ายครับ โอ้วงไปเกิดฝั่งนั้นนะครับ ไปเรารีบเข้าวงดีกว่าครับ เดี๋ยวเราหาที่เล่นครับ โซนในวงครับ เดี๋ยวหาบ้านยึดไว้ก่อนครับ
ระวัง
โอ้นี่ครับข้างในนี้ยังเงียบอยู่เลยครับ ไอ้พูดไม่ขาดคำครับ รอยเท้าขึ้นครับ เดี๋ยวเช็คกันครับ น่าจะอยู่ชั้น2ครับ มาเจอแล้วครับ
โซนมืดเริ่มเข้าแล้ว
โอเคครับ เจ็บหนักครับ อุ้ย เกือบตายนะครับเรา
กำลังเปลี่ยนกระสุน
ปั๊มเลือดให้ไวเลยครับ ตอนนี้นี่หมวกเรานี่จะพังแล้วครับ เหลือแค่3คนครับ เขาน่าจะอยู่อีกโซนนอกครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราแคมป์ในนี้ไว้ก่อนครับ แคมป์ยาวๆครับ นี่ครับเหลือคนเดียวแล้วครับ เดี๋ยวลองเช็คทางนั้นดูครับ ยิงกันแถวนี้แต่ไม่ได้ยินเสียงปืนนะครับน่าจะอยู่ไกลครับ อันนี้วงก็แคบมามากแล้วครับ ไปครับรอกันในบ้านดีกว่าครับ
ระวังโซนปลอดภัยใหม่กำลังเกิดขึ้น
เฮ้ยข้างล่างครับมีเสียงเท้าครับหนาเจอแล้วครับ ไปลุยครับ โอเคเรียบร้อยครับ
โซนมืดเริ่มบีบแล้ว
โอเคครับน้องๆก็เกมนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้ายังไงเล่นเกมนี้กันอยู่ก็แอดมาเล่นกันได้นะครับ ถ้าชอบเกมนี้ก็มีอะไรสอบถามก็พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวรอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ